ออกจากกับดักเงินเดือนแล้วจะเงินดี อยากได้เงินดีหรือว่าอยากได้เงินเดือนคะ คุณเคยได้ยินเรื่องช้างที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้กับเสาตั้งแต่ยังเด็กไหม พอมันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสลัดโซ่ที่อยู่กับเสาเล็กๆ ที่ปักดินเอาไว้เนี่ยแม้ว่าเสาเนี่ยที่ปักลงดินไปเนี่ยนะคะปักลงไปแค่ไม่กี่เซนเองค่ะ เป็นเพราะอะไรคะ เพราะว่ามันน่ะเชื่อไปแล้วค่ะ ว่ามันน่ะไม่สามารถออกจากตรงนั้นได้ กับดักนี้นะคะ หลายคนอาจเจอในชีวิตจริง เราเคยได้ยินคนทำงานประจำบ่นว่า เหนื่อยจังเลย งานหนักมากเลย กดดันมาก ไม่มีวันหยุดพัก ไม่มีเวลาเลย เครียดมากเลย แต่เขาก็ยังกลับไปทำอยู่เหมือนเดิม เดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า ซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ความเจ็บปวดจริง ๆ ของการทำงานประจำเนี่ยไม่ใช่งานหนักหรอกนะคะ แต่ว่ามันคือการที่ทำงานทุกวันแต่ได้เงินวันเดียวต่างหาก ใครเคยได้ยินบ่อยๆนะคะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจใช่ไหมคะ ในขณะที่คนที่ไม่ได้ติดกับดักนี้เนี่ยสามารถทำเงินได้ทุกวัน แล้วก็ทำได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณอยากออกจากกับดักนี้ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องเปิดใจก่อนว่าการหารายได้อะไม่จำเป็นต้องทางเดียวเสมอไป กับดักข้อที่สองนะคะ คือการหารายได้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง สามสิบ วันเสมอไป เราอาจจะหารายได้เป็น สาม วันหนึ่งครั้ง หรือวันละครั้ง หรือเราสามารถหาเงินเป็นราย สี่ ชั่วโมง ราย หนึ่ง ชั่วโมง ราย สามสิบ นาที หรือแม้แต่ราย หนึ่ง นาทีในหนึ่ง หนึ่งวัน สามารถหาเงินได้หลาย ๆ ครั้งก็สามารถทำได้ค่ะ หลังจากที่หยกรู้เรื่องนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำในธนาคารรัฐวิสาหกิจยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยตัดสินใจลาออกเข้าสู่วงการเทรดเลยค่ะ แล้ววันนี้หยกมีรายได้ทุกวันวันละหลายหลายรอบนะคะ และนักเรียนในสถาบันของหยกเนี่ยก็เช่นกัน อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะหยกไม่ได้บอกให้คุณน่ะลาออกจากงานเพื่อมาเทรดนะคะหยกแค่อยากให้คุณนะคะเริ่มถามตัวเองว่าคุณน่ะอยากเป็นคนที่ทำงานเพื่อเงินตลอดไป หรือว่าให้เงินน่ะทำงานแทนคุณบ้าง เพราะว่าหยกนะคะ เจอเครื่องมือผลิตเงิน แล้วก็ให้อิสรภาพเราได้ มีผลลัพธ์จากนักเรียนในสถาบันที่ทำให้คุณอ่ะมั่นใจได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง ไม่ต้องใช้เวลาเยอะจนเกินไปในการเฝ้ากราฟเฝ้าจอ แล้วก็สามารถทำกำไรได้วันหนึ่งเนี่ยหลาย ๆ รอบได้ค่ะ คุณสามารถเข้ากลุ่ม community ของสถาบัน Born to be Free เพื่อมาดูสัญญาณดูผลลัพธ์ของการใช้งานแล้วก็รับ อี เอ ไปฟรีๆได้นะคะ คุณจะเห็นรีวิวกำไรของเพื่อนๆ ที่เทรดอยู่ใน community เนี่ยเป็นหลักฐานให้ความมั่นใจได้ หรือว่าคุณอาจจะเริ่มต้นที่ทุนน้อยๆก่อน ฝึกทำกำไรทีละนิดทีละหน่อยเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูระบบดูการทำงานของ อี เอ นะคะ แต่ถ้าคุณอยากศึกษาอย่างจริงจัง อยากจะวางแผนให้มีรายได้แบบเลี้ยงชีพเลยนะคะหยกก็มีคอร์สเรียนสำหรับ beginner นะคะ คุณสามารถกดลิงก์ที่ด้านบนโปรไฟล์ตอนนี้เลยนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะฝึกฝนอยากได้ความรู้นะคะ เพื่อที่จะไปเป็นโปรเทรดเดอร์เลยทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำแล้วก็อยากได้ความปลอดภัยด้วยนะคะ กดลิงก์ที่ด้านบนโปรไฟล์แล้วก็ทักแอดมินได้เลยค่ะ ทั้งหมดที่หยกพูดมานี้นะคะ มันไม่เกี่ยวกับยากหรือง่ายนะคะ มันเกี่ยวกับคุ้มหรือไม่คุ้มค่ะ การที่มีเงินเข้าทุกวันจนสามารถสร้างเป็น passive income ได้เนี่ย มันดีพอสำหรับคุณหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ